เอ้า ทำไมไปเยี่ยวมาเสร็จขับช้า ทำไมต้องคลานไป ดู
นี่แล้ว
คลานเอาเลย
เข้าร้านปะยางก่อน
ทำอะไร
เปลี่ยนยางนะเนาะ
เป็นอะไร
รั่วยางระเบิด
ระเบิดตอนไหน
เบิด ไม่รู้ ขับมามันไม่ได้ยินเสียงตุ๊บไม่ได้ยินเสียงตับเลยเนาะ
มัวแต่คุยโทรศัพท์งั้นเนี่ย ใส่แต่หูฟัง หรือว่าร้านยางอยู่ใกล้ๆ นี่ร้านใหญ่ด้วยนะ ดู
เปลี่ยนยางอะไรจอดตรงไหนครับ
มันจอดนี่เลยเนาะ
ฝั่งไหนฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ ฝั่งไหน จอดฝั่งไหน ฝั่งนี้ ผมก็จะถอยแล้ว ช่างครับช่าง
รถยางรั่ว
ไม่รั่วแล้ว ตัวลูกคู่หน้าฝั่งซ้าย เปลี่ยนเป็นยางอะไรเลย
ก็เส้นที่มันแตกไง
อะไรเส้นที่มันแตก
ไม่ใช่เหรอ นั่นน่ะในรอยแตก
นู่นแตกอยู่ฝั่งนู้น ตัวลูก งง ตัวอะไรวะ ไม่ได้เหยียบหินเหยียบอะไรนะ
ใส่ยางอะไหล่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยางอยู่บ้าน กลับไปใส่ยางอยู่บ้าน งงหรือว่ามันระเบิดเกมหรือมันเหยียบอะไรวะ
นี่มาจากสุรินทร์เลย
ใช่ครับ
วิ่งอะไร
ไม้สับค่ะ เราก็จะเปลี่ยนใส่ยางอะไหล่ไปก่อนนะคะ เนี่ยตอนแรกอ่ะมันเนี่ยเส้นข้างในน่ะมันไปหมดแล้วน่ะ
แทนที่จะเส้นข้างในจะไปก่อนนะไอ้เส้นข้างนอกไปก่อน
เส้นข้างในนี่แบบเนี่ยร่อนเห็นลวดหมดแล้วเนี่ย คิดว่าเส้นนั้นไงว่าจะได้เปลี่ยนนี่สรุปมาเส้นนี้เป็นก่อนเขา
เดี๋ยวเปลี่ยนเที่ยวนี้แหละ
เฉยเลย
แล้วมาเป็นไอ้เส้นดีด้วยนะ ดีนะจอดเยี่ยว ถ้าไม่จอดนั่งแท่นตรงไหนไม่รู้195เป็นโซนเปลี่ยนยางหน้าใหม่โอ้
ก็ถอดล้ออะไหล่นะคะเอาล้ออะไหล่มาใส่แทนก่อนนะ เปลี่ยนนะคะยางระเบิดตอนไหนไม่รู้ค่ะ ขับแบบไม่รู้เรื่องเลยช่างเอียว ขับไม่ได้ฟังไม่ได้สนใจเลยมัวแต่คุยโทรศัพท์ ใส่หูฟัง เลยไม่ได้ยินไม่รู้ยางระเบิดตอนไหน แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงด้วยแหละไม่รู้ไปเหยียบอะไรนะคะ เราก็ ใส่ล้ออะไรกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน ที่บ้านมียาง ไว้อยู่ นี่ก็ กำลังใส่นะคะกำลังใส่กำลังเอาล้ออะไรใส่ หมุน เอา ก็เรายัง ไม่ถึงไหนเลยอันนี้อยู่ที่ไหนเนอะ มันขึ้นสระแก้วเลยเนาะ อยู่สระแก้วนะคะอยู่สระแก้ว ลูกชายบาดเจ็บนะคะบาดเจ็บ ก็เนี่ยค่ะ ตอนแรกเราลุ้นล้อข้างในมากเลยนะเพราะว่าเราก็ว่าจะเปลี่ยนแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย ว่าจะเปลี่ยนล้อข้างในสรุปมาเป็นล้อนอก ก็จะได้เปลี่ยนคู่กันเลยค่ะนี้เปลี่ยนคู่เลย ก็ ไม้สับนะคะ เราขนไม้สับไปแหลมฉบังกัน เนี่ยมันมีเส้นฉีกด้วยเส้นทางนี้แต่ก็ไม่เป็นไร เอาค่ะ ไป โอเคค่ะ FC เดี๋ยวรอ เนี่ย <coughs> เรียบร้อย เดี๋ยวเช็คลม
ไปก่อนสักเที่ยวหนึ่ง
นี่ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ เช็คลมกันก่อน เอา เราก็จะได้ไปกันต่อนะคะ เราก็จะได้ไปกันต่อแหลมฉบังเดินทางค่ะ นี่ที่อันนี้ของรถที่รถของที่ร้านยางนะคะ จะขนอลูมิเนียม เข้าเมือง ไป จ้ะเราก็จะ มุ่งหน้าสู่แหลมฉบังกันนะคะลูกชายเจ้าน้ำเงินเรา ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่รู้ยาง แตกตอนไหนระเบิดตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย ไปค่ะ FC เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ